วันนี้อยากให้คติธรรมง่ายๆเลยนะเป็นวันอาทิตย์เป็นวันธรรมะเบาๆเสาร์อาทิตย์นั่นก็คือ อยากยิ่งใหญ่ให้ทำงาน อยากดักดานให้อิจฉา อยากให้คนเบื่อหน้าให้วิจารณ์ อยากเบิกบานให้รับใช้เพื่อนมนุษย์ อยากเบิกบานให้รับใช้เพื่อนมนุษย์ อยากเป็นพุทธให้เพียรภาวนา อยากมีปัญญาให้คบบัณฑิตอยากสำเร็จให้ทำทันที อยากมีวันดีๆให้ขยัน อยากสุขสันต์ให้ปล่อยวาง ใครจดทันบ้างใครจำกันได้บ้าง ฟังอีกครั้งหนึ่ง ฟังอีกครั้งหนึ่ง หลักคิดเพื่อชีวิตคนทำงาน นะ หลักคิดเพื่อชีวิตคนทำงาน อยากยิ่งใหญ่ให้ทำงาน อยากดักดานให้อิจฉา อยากให้คนเบื่อหน้าให้วิจารณ์ อยากเบิกบานให้รับใช้เพื่อนมนุษย์ อยากเป็นพุทธให้เพียรภาวนา อยากมีปัญญา ให้คบบัณฑิต อยากสำเร็จ ให้ทำทันที อยากมีวันดีๆให้ขยัน อยากสุขสันต์ให้ปล่อยวาง ใครจำทันบ้างใครจดทันบ้าง ต่อไปอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวจะให้ดอกเตอร์สันทัศน์ขยายความบางบทบางตอน นะครั้งหนึ่งนะ หลักคิดเพื่อชีวิตคนทำงาน อยากยิ่งใหญ่ให้ทำงาน อยากดักดานให้อิจฉา อยากให้คนเบื่อหน้า ให้วิจารณ์อยากเบิกบานให้รับใช้เพื่อนมนุษย์ อยากเป็นพุทธให้เพียรภาวนา อยากมีปัญญาให้คบบัณฑิต อยากสำเร็จให้ทำทันทีอยากมีวันดีๆให้ขยัน อยากสุขสันต์ให้ปล่อยวาง อยากมีวันดีๆให้ขยัน อยากสุขสันต์ให้ปล่อยวาง ทั้งหมดนี้คือหลักคิดเพื่อชีวิตคนทำงาน ใครอยากมีชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุขงานก็สำเร็จชีวิตก็รื่นรม เอาหลักตามที่กล่าวมานี้ไปประพฤติปฏิบัติแล้วงานก็จะสำเร็จชีวิตก็จะรื่นรมงานก็จะได้ผลคนก็จะเป็นสุข แต่ถ้าฟังแล้วตั้งสองสามรอบก็จำไม่ได้แล้วโอ้ยาวไปก็เอาแค่สองข้อสุดท้ายก็พอนะ อยากสำเร็จให้ทำทันที อยากมีวันดีๆให้ขยัน อยากสุขสันต์ให้ปล่อยวางนี่จะเอาแค่สามข้อสุดท้ายก็ได้นะ อยากสำเร็จ ให้ทำทันที อยากมีวันดีๆให้ขยัน อยากสุขสันต์ให้ปล่อยวาง เห็นไหมทอดทอยู่แถวเนี้ยนี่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 ตาลปัดทอดททำทันทีอ่ะ อยากสำเร็จให้ทำทันที อยากมีวันดีๆให้ขยัน อยากสุขสันต์ให้ปล่อยวาง ง่ายๆแค่นี้เองนะ เอาละทีนี้เอาสามคำสุดท้ายเนี่ยความหมายเป็นยังไง อยากสำเร็จให้ทำทันที อยากมีวันดีๆให้ขยัน อยากสุขสันต์ให้ปล่อยวาง สามคำสุดท้ายนี้ความหมายเป็นยังไงนิมนต์ดอกเตอร์สันทัศน์ถอดรหัสนะครับนิมนต์ครับ
อยากขยันให้ปล่อยวาง อยาก <laughs> อะไรนะ อยาก อยากทำอยากสำเร็จให้ทำทันที อยาก อยากมีวันดีๆให้ปล่อยวาง <laughs> อ้าวสามคำเนี้ย <coughs> ฮะ อยากสุขสันต์ให้ปล่อยวางนะ อยากสุขสันต์ให้ปล่อยวางซึ่งท่านพระอาจารย์ให้ญาติโยมไปเมื่อกี้นะ ทำอย่างไร ให้ ถ้าเราอยากมีความสุขอย่างสุขสันต์การปล่อยวางนะการปล่อยวางเนี่ยทำให้เรามีความสุขอย่างเช่น มี ออยู่ครั้งหนึ่งมีพระ ผู้ใหญ่สองรูปนะ เป็นพระเซนนะทั้งสองรูป ข้ามน้ำนะซึ่ง ในน้ำห้วยอย่างนั้นเนี่ยเป็นน้ำที่มันกว้าง แล้วก็ในขณะที่เดินทางมานะเป็นเป็นครูบาอาจารย์กับลูกศิษย์ซึ่งเดินทางมาด้วยกัน และในขณะนั้นก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งแต่งชุด กิโมโน แล้วก็กำลังเก้เก้กังกังนะเพราะว่าจะข้ามน้ำไปก็กลัวเปียกนะ ทันใดนั้นพระผู้ใหญ่นะที่มากับลูกศิษย์พอเห็นดังนั้นก็ได้ช่วยเหลือ ทำยังไงคุณโยมพระผู้ใหญ่รูปนั้นก็เลยอุ้มหญิงสาวนั้นข้ามแม่น้ำไปนะด้วยความสงสารนะ ข้ามไปแล้วก็เอาไปวางไว้ฝั่งโน้นนะ เสร็จแล้วก็เดินต่อไปแต่ปรากฏว่าพระลูกศิษย์นั้น รู้สึก โกรธอาจารย์มากว่าอาจารย์ท่านเป็นคนเคร่งครัดวินัยแต่เอ๊ะทำไม ทำไมท่าน ถึงอุ้มสีกานะ ข้ามไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะ ท่านไม่ผิดศีลเหรอ แล้ว ก็รู้สึกว่าโกรธอาจารย์ไม่รู้จะทำยังไงก็เดินตามว่าจะทักท้วงตอนที่เดินทางก็ ดูกระไรอยู่อย่ากันนั้นเลยเดินตามไปก็คิดวนเวียนไปว่าเอ๊ะอาจารย์ทำไมเราอาจารย์ของเราถึงทำอย่างนั้นนะ เดินทางทั้งวันนะ เดินทางทั้งวันแล้วก็เหน็ดเหนื่อยแล้วใจก็คุ้นคิดถึงเหตุการณ์ ที่อาจารย์ได้อุ้มสีกาเดินข้ามฝั่ง จนไปถึงที่พักนะ วันนั้นเดินทางไปถึงที่พักแห่งหนึ่งก็ทั้งสองท่านก็รู้สึกเหน็ดเหนื่อยอยู่แล้ว แต่ พระลูกศิษย์ก็ยัง มีความทุกข์กับเรื่องราวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อตอนกลางวัน ก่อนที่จะหลับนอนก็รีบเข้าไป หาอาจารย์ว่าอาจารย์ ทำไมอาจารย์ ถึงอุ้มสีกา ข้ามแม่น้ำนะอาจารย์ไม่ผิดศีลเหรอ นะอาจารย์ไม่กลัวผิดศีลเหรอ ดังพอลูกศิษย์พูดจบ อาจารย์ก็พูดว่า เราเนี่ย ฉัน วางตั้งแต่ตอนกลางวันแล้ว นี่ท่านยังอุ้มมาถึงขนาดนี้เชียวหรือ นะ หมายความว่ายังไงคือท่านน่ะอุ้มเสร็จแล้วท่านก็วางแล้ว ก็จบตรงนั้นแต่ลูกศิษย์นั้นอุ้มตั้งแต่ตอนกลางวันจนมาถึงตอนกลางคืน คิดดูว่าเมื่อไรก็ตามถ้าเราไม่เรียนรู้ที่จะปล่อยวางนะ ถ้าเราไม่เรียนรู้ที่จะปล่อยวางเราจะมีความทุกข์อยู่ร่ำไป นั้นจะเห็นได้ว่าเมื่อไรก็ตามถ้าเรา เรียนรู้ที่จะปล่อยวาง การแบกรับภาระเรียกว่า ไม่เอาไปไว้ในจิตใจของเรา คือปล่อย ให้ลงปลงให้ได้เนี่ยเราก็จะมีความสุขเหมือนกับ พระผู้ใหญ่ที่อุ้มสีกาข้ามแม่น้ำไปเรียบร้อยแล้วท่านก็จบตรงนั้นนะ จบตรงที่วางไว้ตรงนั้นแล้วก็เดินทางต่อไปแต่พระลูกศิษย์ ไม่ยอมวางก็เลยต้องเป็นทุกข์ ตลอดเวลากับการเดินทางฉะนั้นเมื่อไรก็ตามถ้าเราไม่เรียนรู้ที่จะปล่อยวางเราก็จะเป็นทุกข์อยู่ร่ำไปถึงแม้ว่าเรื่องเราจะผ่านไปกี่วันแต่เราก็ยังเก็บสิ่งนั้นไว้อยู่ในจิตในใจอยู่ตลอดเวลานั่นแหละเขาเรียกว่าถ้าเราอยากจะมีความสุขอยากจะสุขสันต์ให้ปล่อยวางนะอยากจะสุขสันต์ให้ปล่อยวาง ทีนี้ อยากสำเร็จให้ทำทันทีอยากมีวันดีๆให้ขยันอยากสุขสันต์ให้ปล่อยวางนี่คือคมธรรมประจำวันที่ท่านเจ้าคุณอาจารย์พระเมธีวชิโรดมได้มอบให้กับญาติโยมในวันอาทิตย์นี้เป็นธรรมะสบายๆที่ญาติโยมทั้งหลายได้รับฟังจากท่านเจ้าคุณอาจารย์ว่าอยากสำเร็จเนี่ยให้ทำทันทีเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารอเวลารอฤกษ์รอยามเนี่ยก็จะทำให้เรา ไม่สามารถที่จะทำอะไรทันท่วงทีนั้น อย่างสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยถ้าเราอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จผลแล้วก็มีประสิทธิภาพการที่เรารอขั้นตอนรอเวลาการจะทำอะไรเราก็จะไม่ประสบความสำเร็จนะ ฉะนั้น ความเพียรพยายามหรือว่าการที่ลงมือทำทันทีเนี่ยก็จะทำให้เรานั่นแหละประสบความสำเร็จดังที่เรา ตั้งใจไว้แล้วก็ พอเราทำทันทีเนี่ยมันก็จะสำเร็จผลทันทีเพราะว่าในแต่ละวันในแต่ละช่วงของการทำงานของเราเราทำเป็นขั้นเป็นตอนทำทีละเล็กทีละน้อยทำทุกวันอย่างต่อเนื่องนะทำทุกวันอย่างต่อเนื่องจะเห็นได้ว่ามดเนี่ยเดิน ช้าๆแต่มันเดินไม่หยุดนะเดินช้าๆเดินไม่หยุดหรือ หอยทากเดินช้าแต่มันไม่หยุด มันถึงเดิน ไปถึงจุดหมายปลายทางได้ มดตัวเล็กๆนะขน อาหารนะมันก็สามารถมันเดินช้าๆแต่เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆมันก็สามารถถึงยอดเขาได้นี่คือการทำทันทีนะถ้าเราทำทันที สำเร็จผลประสิทธิผลก็จะเกิดขึ้นกับเรานะอยากให้มีวันดีอยากมีวันดีๆให้ขยันนะอยากมีวันดีๆให้ขยันเนี่ย ความขยันเนี่ยมันจะทำให้เรา ฝ่าฟันอุปสรรค ที่พระพุทธเจ้า ให้ความหมายว่า ความเพียรของคนเนี่ยก็สามารถที่จะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างแม้ฟ้า เทวดาก็ไม่สามารถที่จะขวางกั้นความเพียรพยายามของบุคคลคนนั้นได้ฉะนั้น เมื่อเรามีหลักธรรมทั้งสี่ข้อที่ท่านเจ้าคุณอาจารย์พระเมธีวชิโรดมได้มอบให้กับญาติโยมในวันนี้ซึ่งเป็นธรรมะสบายๆในวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์นะซึ่งวันอาทิตย์วันนี้ก็จะทวนให้กับญาติโยมทุกท่านได้รับฟังแล้วก็นำไปไปประพฤติปฏิบัตินำไปพิจารณาต่อให้อยู่ในจิตในใจของเราว่าอยากสำเร็จให้ทำทันทีอยากมีวันดีๆให้ขยัน อยากสุขสันต์ให้ปล่อยวางนี่ก็เป็นหลักธรรม สำหรับ ให้กับญาติโยมในวันนี้ซึ่งเป็นวันอาทิตย์เป็นวันดีๆที่ญาติโยมทั้งหลายได้กลับมา รับฟังธรรมะจากท่านเจ้าคุณอาจารย์เดี๋ยวเราก็จะไปฟังการขยายความจากท่านเจ้าคุณอาจารย์ว่าวันนี้มีอะไรเพิ่มเติมบ้างเนาะ
เมื่อกี้ได้บอกไว้ว่า อยาก สำริดให้ทำทันที อยากมีวันดีๆให้ขยันใช่ไหม อยากสุขสันต์ให้ปล่อยวาง แล้วมันมีคำหนึ่งที่อยู่ข้างหน้าก็คืออยากยิ่งใหญ่ให้ทำงานจำได้ไหม อยากดักดานให้อิจฉาดรสันทัดอยากไหมล่ะอิจฉานะ ถ้า
อะไรครับ
อยากดักดานมันไม่ยากเลยนะ เล่นบทอิจฉาเลย
ครับ
แล้วท่านจะอยู่กับที่
อ่า
ส่วนคนที่ได้อิจฉาเขาจะขึ้นข้างบนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอยากยิ่งใหญ่ให้ทำงาน คุณอยู่เฉยๆนะไม่มีประโยชน์อะไรหรอก แต่เมื่อเราลุกขึ้นมาทำอะไรก็ตามนะต่อให้ขยับวันละหนึ่งองศาสามร้อยหกสิบห้าวันนะ ก็จะเปลี่ยนร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอยากยิ่งใหญ่ทำงานอยากดักดานให้อิจฉา อยากให้คนเบื่อหน้าให้วิจารณ์ถ้าไม่เชื่อก็ลองวิจารณ์คนนั้นคนนี้ดูแล้วจะไม่มีใคร อยากอยู่ใกล้เราอีกเลยนะ อ่า แล้วก็อยากเบิกบานให้รับใช้เพื่อนมนุษย์ก็นี่ไง นี่ไงทุกคนเบิกบานไหมล่ะเวลาได้ช่วยคนอื่นโลก เบิกบานไหมโลกหัวรู้สึกหัวใจเหมือนมีดอกไม้ไหม เออเวลากลับไปบ้านมารู้สึกรู้สึกอิ่มอิ่มไหม นั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่าอยากเบิกบานให้รับใช้เพื่อนมนุษย์เห็นไหมโลกเพราะสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่สูงกว่าเงินนะไม่ใช่ว่าคนมีเงินแล้วจู่ๆมันจะมีความภูมิอกภูมิใจยังหรอก ความความสุขมันเป็นคนละแบบเราได้สันทัด เวลาเราได้ทำอะไรเพื่อคนอื่นมันบางทีมันไม่เกี่ยวกับเงินอ่ะ มันเป็นการรับใช้เพื่อนมนุษย์จากหัวจิตหัวใจของเรา มันจะเกิดความสุขขึ้นมาชนิดหนึ่งไปถามดูนะคนที่เขาชอบช่วยเหลือคน ถามว่าลำบากก็ลำบากแต่ทำไมยังไปเพราะเขาได้รับความสุขนั่นเองใช่ไหมและความสุขชนิดนี้มัน ไม่ได้เกิดขึ้นกับคนทั่วไปนะเพราะว่ามันต้องมีความจริงใจเป็น เป็นเหมือนกับว่าเป็นธาตุพื้นฐานนะ นะคนที่จะรับใช้เพื่อนมนุษย์แล้วมีความสุขถ้าแซงทำไม่สุข ถ้าเฟกทำไม่สุข นะถ้าทำแล้ว ตราบใดที่คนยังไม่เห็นก็ไม่มีความสุขแต่ถ้ามันเกิดจากใจจริงๆอ่ะทันทีที่ลงมือทำก็สุขเลย เห็นไหมยังนี่คืออยากเบิกบานให้รับใช้เพื่อนมนุษย์ แล้วก็อยากเป็นพุทธให้เพียรภาวนานะอยากเป็นพุทธคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานก็ต้องเพียรภาวนา อยากมีปัญญาให้คบบัณฑิตอันนี้ก็ตามดูรายการเราทุกวันนะรับรองว่าปัญญาล้วนๆเลยใช่ไหมอ่าสักดูสักสี่ห้าเทปก็ได้แล้วปัญญา <laughs> นะอยากสำเร็จให้ทำทันทีก็คือทอทอทอ อยากมีวันดีๆให้ขยันนะและ อยากสุขสันต์ให้ปล่อยวางอันนี้สำคัญที่สุดอยากสุขสันต์ให้ปล่อยวาง เอาเรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะหลักคิดเพื่อชีวิตคนทำงาน นะทบทวนอีกครั้งหนึ่ง อยากยิ่งใหญ่ให้ทำงาน อยากดักดานให้อิจฉา อยากให้คนเบื่อหน้าให้วิจารณ์ อยากเบิกบานให้รับใช้เพื่อนมนุษย์อยากเป็นพุทธให้เพียรภาวนาอยากมีปัญญาให้คบบัณฑิตอยากสำเร็จให้ทำทันทีอยากมีวันดีๆให้ขยัน อยากสุขสันต์ให้ปล่อยวางเอาละวันนี้ขอฝากหลักคิดเพื่อชีวิตคนทำงานไว้แต่เพียงเท่านี้